สวัสดีครับพี่ๆวันนี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะผมก็มีวัตถุมงคลเกจิชื่อดังจังหวัดชัยนาทมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับพี่ๆก็วันนี้ผมมีวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อวิชัยหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาแบ่งปันกันนะครับรายการแรกในวันนี้เลยนะครับพี่ๆรายการแรกในวันนี้นะผมมีเหรียญโล่หลวงพ่อกวยเนื้อทองแดงรมดำหลังยันไตรสรณคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับรุ่นศิษย์มีหลักนะครับมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับเหรียญโล่รุ่นนี้นะครับอ่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าบูชาเลยนะครับเหรียญโล่หลังยันเนื้อทองแดงรมดำนะครับอ่าก็เหรียญนี้นะอ่าด้านหลังจะเป็นหลังบล็อกสายฝนนะครับอ่าหลังบล็อกสายฝนนะครับสวยเลยนะเนื้อทองแดงรมดำถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมของทุกๆปีนะพี่อ่ะเป็นเหรียญยอดนิยมของทุกๆปีนะสวยเลยนะครับเหรียญโล่เนื้อทองแดงรมดำหลังยันไตรสรณคมนะครับผมเปิดให้เหรียญละหกร้อยห้าสิบบาทครับพี่เหรียญละหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับรายการต่อมานะครับผมมีเหรียญอัปปาก้าหลังหนุมานเชิญธงนะครับเหรียญอัปปาก้าหลังหนุมานเชิญธงปีหกหกรุ่นศิษย์มีหลักนะครับอ่าเนื้ออัปปาก้านะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผิวสวยเลยนะครับและเป็นรุ่นย้อนยุคปีสองหนึ่งนะด้านหลังจะเป็นหลังหนุมานเชิญธงนะครับหลังหนุมานเชิญธงครับผิวสวยเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับอ่าสวยเลยนะครับ บล็อกสายฝนนะครับปีหกเจ็ดรุ่นศิษย์มีหลักนะครับศิษย์มีหลักปีหกเจ็ดผมเปิดแบ่งปันให้นะครับเหรียญละนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งครับพี่ทุกรายการส่งฟรีทุกรายการประกันแท้สากลครับอ่าทุกรายการประกันแท้สากลครับผมรายการต่อมาเลยนะครับรายการต่อมานะผมมีนะครับเหรียญนโมตาบอดนะครับพี่เหรียญนโมตาบอดนะครับปีหกสิบเจ็ดเหรียญยอดนิยมครับเพราะว่านานๆปีเขาจะมีการจัดสร้างย้อนยุคนะเหรียญนโมตาบอดหลวงพ่อกวยย้อนยุคปีหนึ่งห้านะครับ อ่าย้อนยุคปีหนึ่งห้าครับเหรียญกลมหลังยันนโมตาบอดนะครับรุ่นนี้ออกปีหกเจ็ดรุ่นศิษย์มีหลักนะครับอ่ารุ่นศิษย์มีหลักปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าเหรียญนะครับผิวย้อนยุคนะพี่อ่ะณตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันครับผิวสวยเลยนะเหรียญรุ่นนี้ครับนะโมตาบอดนะครับเหรียญนะโมตาบอดย้อนยุคปีหนึ่งห้านะครับอ่าก็เขาจะมีเป็นรุ่นย้อนยุคนะพี่อ่ะรุ่นย้อนยุคมาทั้งหมดสามรุ่นนะจะมีรุ่นที่หนึ่งเป็นปีสี่สิบแปดรุ่นที่สองปีหกสามและรุ่นที่สามออกปีหกเจ็ดนะคือรุ่นนี้เลยครับศิษย์มีหลักออกตรงโดยวัดโคสิตารามนะผมเปิดให้เหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะโมตาบอดยอดนิยมครับรุ่นนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งครับอ่าโอเคครับเหรียญนโมตาบอดไปแล้วนะเหรียญนโมตาบอดไปแล้วครับต่อมาเป็นเหรียญกะไหลทองนะครับเหรียญกะไหลทองหลวงพ่อกวยปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมมีเหรียญกะไหลทองหลังหนุมานเชิญธงนะครับอ่าหลังหนุมานเชิญธงนะครับกะไหลทอง สองเค นะครับเหรียญกะไหลทอง สองเค ยอดนิยมครับสวยเลยนะครับพี่อ่ะสวยเลยนะครับกะไหลทอง สองเค นะครับอ่าผิวสวยนะครับอ่า สองเค แบบนี้เลยนะครับองค์หลวงพ่อปัดทองนะครับองค์หลวงพ่อปัดทองนะครับเป็นรุ่นแรกที่มีการจัดสร้างย้อนยุคของเนื้อกะไหลทอง สองเค เลยนะครับผมเปิดให้เหรียญละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับกะไหลทองนะครับหลังหนุมานนะครับต่อมากะไหลทองหลังยันนะครับกะไหลทองหลังยันนะครับชื่อกล่องก็จะเขียนว่ายันนะครับ หลังยันไตรสรณคมครับอ่าก็ในยันจะยิงทรายนะครับอ่าเป็นปัดเงาครับขออภัยครับปัดทองแบบนี้นะครับ อ่าปัดทองด้านในนะครับสวยเลยนะครับ อ่าปัดทองครับ อ่าหลังยันไตรสรณคมครับ อ่าเปิดให้เหรียญละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่ากันครับรับสองเหรียญ สองพันสองร้อย ครับพี่รับสองเหรียญ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับอ่าเหรียญกะไหลทองนะ อ่ารายการต่อมาเลยนะครับอ่ากะไหลทองไปแล้วครับผมมีนะครับเหรียญนโมตาบอดนะครับพี่เหรียญนโมตาบอดนะครับย้อนยุคปีหนึ่งห้าเหมือนกันครับกะไหลทองนโมตาบอดครับรุ่นนี้นะครับ กะไหลทองนโมตาบอดนะครับสวยเลยนะครับรุ่นนี้นะณตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันนะครับกะไหลทองปีหกเจ็ดย้อนยุคปีหนึ่งห้าองค์หลวงพ่อปัดเงานะครับอ่าด้านข้างยิงทรายผิวสวยเลยนะรุ่นนี้ครับกะไหลทองนะครับอ่าที่เป็นเนื้อกะไหลทองนะจะมีการย้อนยุคล่าสุดปีหกสามนะครับแล้วก็ข้ามมาหกเจ็ดเลยนะครับสวยเลยนะรุ่นนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้เหรียญละแปดร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เหรียญละแปดร้อยบาทเท่านั้นครับอ่าสวยเลยนะครับตัวหนังสือคมเป็นแท่งๆเลยนะรุ่นนี้นะครับ อ่าสวยเลยนะครับกะไหลทองนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับอ่ารายการต่อมาครับกะไหลทองไปแล้วนะ อ่ากะไหลทองไปแล้วครับต่อมาเป็นรูปหล่อครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยปีหกเจ็ดรูปหล่อทองเหลืองนะครับปีหกเจ็ดครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อกวยนะถือว่านะครับอ่าบูชานะครับอ่าทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับพี่อ่าโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอ่ารูปหล่อจำลองนะพี่เป็นรูปหล่อขนาดห้อยคอนะครับจำลองจำลองหน้ามณฑปนะพี่จำลองหน้ามณฑปสวยเลยนะครับผมเปิดให้องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับรายการต่อมาเลยนะครับ อ่ารายการต่อมานะผมมีวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิชัยนะครับอ่ามาวัตถุมงคลกับอ่าของหลวงพ่อวิชัยกันก่อนนะพี่ผมมีหนุมานนะครับลอยองค์เนื้อเงินครับพี่หนุมานลอยองค์อุดกิ่งก้นเงินหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับอ่าหนุมานรุ่นนี้จะเป็นเนื้อเงินอุดกิ่งก้นเงินนะครับพี่สร้างหกสิบหกองค์ทั่วประเทศองค์นี้รันเลขห้าสี่นะอ่ามีรอยจานนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นด้วยครับเหรียญนี้นะครับอ่าองค์นี้นะรูปหล่อหนุมานลอยองค์ปลุกเสกไตรมาสปีหกหกนะครับรุ่นบุญกฐินนะครับอ่ารุ่นนี้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาเลยนะครับกะอ่าเป็นเหรียญนะครับอ่าเหรียญอ่าเป็นรูปหล่อครับขออภัยครับรูปหล่อหนุมานลอยองค์เนื้อเงินนะผมเปิดให้องค์ละ สี่พัน บาทเท่านั้นครับองค์นี้นะสร้างน้อยครับอ่าสร้างน้อยมากครับอ่ารูปหล่อหนุมานลอยองค์หลวงพ่อวิชัยนะครับรายการต่อมานะครับอ่า ผมมีรูปหล่อหนุมานลอยองค์หลวงพ่อวิชัยนะเป็นเนื้อทองขาวอุดกิ่งก้นนวะครับพี่เนื้อทองขาวอุดกิ่งก้นนวะโลหะแท้นะครับรุ่นนี้นะอ่ามีรายเลขกำกับเหมือนกันนะครับอ่าสร้างน้อยครับ อ่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่น่าบูชาเลยนะหนุมานครับอ่าสวยเลยนะครับหนุมานลอยองค์หลวงพ่อวิชัยนะองค์นี้ผมเปิดให้แปดร้อยบาทเท่านั้นครับทองขาวอุดกิ่งก้นนวะนะครับต่อมานะครับเป็นเนื้อประสบการณ์ปลอกกระสุนลูกปืนอุดกิ่งก้นทองเหลืองนะครับรุ่นนี้นะปลอกกระสุนลูกปืนนะครับอุดกิ่งก้นทองเหลืองนะครับอ่าสวยเลยนะมีรายละเอียดกำกับชัดเจนนะครับเปิดให้องค์ละหกร้อยบาทเท่านั้นครับองค์นี้นะอ่าเปิดเบาๆเลยกันนะพี่องค์ละหกร้อยบาทเท่านั้นครับเป็นเนื้อประสบการณ์ครับอ่าประสบการณ์ทางด้านครับอ่ายิงปืนไม่เข้าครับพี่อ่าก็เป็นประสบการณ์ในช่วงปีใหม่นะพี่อ่ารุ่นนี้ครับเป็นเนื้อประสบการณ์เลยครับเพราะเป็นเนื้อปลอกกระสุนลูกปืนด้วยครับ อ่ารายการต่อมาเลยนะครับอ่าผมมีนะครับเป็น เม็ดยาวาสนาจินดามณีหลวงพ่อวิชัยครับอ่าเลี่ยมคู่กันเลยนะพี่อ่าเลี่ยมสามนะครับอ่าเลี่ยมสามลูกเลยนะครับลูกอมนะครับ อ่าเป็นลูกอมผงยาวาสนาจินดามณีนะเม็ดยาครับที่เรียกง่ายๆครับพี่เม็ดยานะครับวาสนาจินดามณีหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัฒน์หัวเด่นตำรับองค์ครูบุรพาจารย์นะครับตำรับสามองค์ครูครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่ปงหลวงปู่เย็นนะเม็ดยาครับอ่าก็สรรพคุณพุทธคุณดีนะครับเม็ดยานะครับผมเปิดให้นะสามเม็ดนะครับ ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับพี่อ่ะเลี่ยมกรอบแบบนี้มาก็ร้อยกว่านะครับอ่าลูกอมนี้หาได้กันเม็ดละร้อยกว่านะครับพี่สวยเลยนะครับสามเม็ดเลยนะ เปิดให้สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ อ่ารายการต่อมาผมมีเม็ดกระดุมหลวงพ่อกวยครับอ่าเม็ดกระดุมหลวงพ่อกวยรุ่นศิษย์กตัญญูนะครับอ่าปีหกสิบหกนะครับศิษย์กตัญญูปีหกหกนะรุ่นนี้จะเป็นเม็ดกระดุมเนื้อทองเหลืองครับพี่ เม็ดกระดุมเนื้อทองเหลืองหลังหนุมานเชิญธงนะครับเม็ดกระดุมปีหกหกถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งวัตถุมงคลที่น่าบูชานะเม็ดกระดุมหกหกนะครับสวยเลยนะรุ่นนี้ครับรุ่นศิษย์กตัญญูนะผมเปิดให้เม็ดละหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าทุกรายการส่งฟรีครับพี่ทุกรายการจัดส่งฟรีนะเม็ดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับเม็ดกระดุมหลวงพ่อกวยปีหกสิบหกรุ่นศิษย์กตัญญูนะครับออกตรงโดยวัดโคสิตารามนะครับเม็ดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับเม็ดกระดุมนะครับอ่ามียอดไม่มากนะครับพี่ต่อมาจะเป็นเม็ดกระดุมนะครับปีหกเจ็ดนะครับกระดุมเงินกระดุมทองนะพี่อ่ะกระดุมอัลปาก้านะครับอ่าที่พี่ๆหลายท่านนะครับเรียกติดกันว่าเม็ดกระดุมเงินนะอ่าเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับและทองเหลืองนะกระดุมเงินกระดุมทองนะผมเปิดให้คู่ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่อ่ะคู่ละสองร้อยบาทเท่านั้นครับปีหกเจ็ดนะครับอ่าต่อมาจะเป็นเม็ดกระดุมเงินนะครับอ่ากระดุมเงินเลยครับพี่เป็นเนื้อเงินเลยนะครับเม็ดกระดุมเงินนะครับอ่าเป็นรุ่นแรกที่มีการจัดสร้างนะเพราะว่านี่ครับอ่าพี่ๆหลายท่านเรียกติดว่ากระดุมเงินนะทางวัดก็เลยสร้างเป็นเนื้อเงินมาเลยนะครับเม็ดกระดุมเงินนะครับอ่าปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นศิษย์มีหลักนะครับอ่าสวยเลยนะครับรุ่นนี้นะครับอ่าทุกองค์จะมีรันเลขกำกับครับองค์นี้เลขหกหนึ่งแปดนะครับเลขหกหนึ่งแปดเลขสวยเลยนะครับอ่าองค์นี้นะครับผมเปิดให้ หนึ่งพันสองร้อย บาทละกันนะพี่เม็ดกระดุมเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นรุ่นแรกที่มีการจัดสร้างเม็ดกระดุมเนื้อเงินเลยนะครับรุ่นนี้ก็จะมีเม็ดกระดุมเงินแล้วก็กระดุมทองคำนะครับอ่าทองคำแท้นะครับอ่าองค์นี้เป็นเม็ดกระดุมเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับ รายการต่อมาเลยนะครับผมมีเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลวรวิหารนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรหลังหลวงปู่ศุขนะครับอ่ารุ่นนี้ราคาจองวัด สองพัน นะพี่ราคาจองวัด สองพัน บาทนะครับ อ่าหลวงพ่อธรรมจักรเป็นพระพุทธปางห้ามญาตินะครับประจำวันเกิดนะพี่อ่าด้านหลังจะเป็นหลังหลวงปู่ศุขนะพี่หลังเหรียญก็จะเป็นหลังเหรียญของอ่าหลังเหรียญหลวงปู่ศุขนะพี่เป็นพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าท่านนับถือนะครับ หลวงพ่อธรรมจักรนะครับอ่าสร้างน้อยนะมีรันเลขกำกับนะครับชัดเจนนะครับ ผมเปิดให้นะครับอ่าองค์นี้ราคาบูชานะครับอ่าราคาจององค์ละ สองพัน นะผมเปิดให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะพี่ราคาเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับจัดส่งฟรีครับเหรียญเนื้อเงินแท้ครับอ่าเหรียญเงินหลวงพ่อธรรมจักรหลังหลวงปู่ศุขรุ่นนะครับอ่ารุ่นเหนือดวงพลิกชีวิตครับเหรียญสองหน้านะครับพี่เหรียญนี้นะสวยเลยนะครับราคาวัด สองพัน บาทนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์เจาะหูห่วงสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับรายการต่อมาเลยนะครับผมมีนะครับ มอนะครับอ่ามอปากกานะครับมอกระดูกปากกานะเหลือเล่มสุดท้ายแล้วพี่เหลือเล่มสุดท้ายแล้วนะครับอ่ามอกระดูกปากกานะ อ่าสวยเลยนะครับเป็นด้ามสองอ่าเป็น สองจุดห้า นิ้วนะครับอ่า สองจุดห้า นิ้วนะ ผมเปิดให้นะครับเล่มละนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับอ่าเหลือเล่มสุดท้ายแล้วครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับอ่ามอปากกาไปแล้วต่อมาเป็นมห้านิ้วนะครับมไม้ห้านิ้วนะครับ อ่ามอไม้ห้านิ้วเหลือไม่มากเลยครับเปิดให้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะมอไม้ห้านิ้วครับตั้งหิ้งบูชาดีนักแลเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับอ่า รายการต่อมาเลยนะครับอ่ารายการต่อมารูปหล่อตั้งหน้ารถนะครับอ่ารูปหล่อตั้งหน้ารถหลวงพ่อกวยนะ อ่าปีหกเจ็ดรุ่นติดมีหลักนะครับเปิดให้องค์ละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับรูปหล่อตั้งหน้ารถหลวงพ่อกวยนะ ต่อมาพระขันนะครับอ่าพระขันใช้แทนมีดหมอได้นะครับพระขันเขาควายนะพระขันเขาควายรุ่นศิษย์มีหลักปีหกเจ็ดนะครับพุทธคุณทางด้านการคุณใส่มนต์ดำดีนะครับเปิดให้เล่มละนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับอ่าเล่มละสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับผมรายการต่อมาเลยนะครับอ่ารายการต่อมาผมมีรูปถ่ายหลวงพ่อกวยปีหกสี่นะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนั่งกระดานนะครับอ่านั่งกระดานสามแผ่นนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่รุ่นรวมใจสิทธิ์นะอ่านั่งกระดานนะครับอ่าสวยเลยนะครับหลังเป็นหลังแผ่นยันหนุนดวงรุ่นแรกนะครับหรือว่ายันอิติปิโสเตียนะครับกันภัยดีนะครับโชคลาภก็ดีครับผมเปิดให้บานละสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่บานละสามร้อยบาทเท่านั้นครับทุกรายการประกันแท้นะครับต่อมารูปโต๊ะหมู่เล็กปี สองพันห้าร้ หกสิบห้า รุ่นศิษย์มีครูหลังแผ่นยันครูนะ เปิดให้นะครับ บานละนะครับอ่าสามร้อยบาทเท่านั้นครับอ่าบานละสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ ต่อมานะครับ รูปถ่ายปีหกหกนะครับอ่ารูปถ่ายหลวงพ่อกวยทำน้ำมนต์หลังจะเป็นหลังหนุมานเชิญธงครับอ่าหลังแผ่นยันหนุมานเชิญธงนะ อ่าเปิดให้นะครับ บานละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ต่อมารูปบุญกฐินนะครับอ่านั่งกระดานบุญกฐินปีหกห้าสร้าง ห้าพัน บานเท่านั้นนะครับ เปิดให้บานละสองร้อยบาทเท่านั้นครับ หลังยันสารพัดนึกนะครับ รุ่นนี้ออกวัดเดิมบางคงคารามนะพี่ รายการต่อมาครึ่งองค์นะครับ ปีหกเจ็ดนะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยครึ่งองค์ฉากสีย้อนยุคปีหกสามนะ รุ่นนี้ออกปีหกเจ็ดนะครับ สวยเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันไตรสรณคมนะครับอ่าคุ้มกันภัยครับอ่าสวยเลยครับ คุ้มกันภัยทุกสารทิศนะครับ เปิดให้บานละสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่อ่าบานละสามร้อยบาทนะครับ ต่อมายันคู่ครับ อ่ายันคู่นะครับ หลังยันไตรสรณคมเหมือนกันครับ เปิดให้บานละสามร้อยบาทเหมือนกันครับพี่บานละสามร้อยบาทเท่านั้นครับ อ่าต่อมาครับ หลังตะวันนะครับ หลังตะวันหลังยันไตรสรณคมครับสามร้อยบาทเท่ากันนะพี่เปิดให้บานละสามร้อยบาทเท่ากันครับ สวยเลยนะครับ รุ่นศิษย์มีหลักปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกตรงโดยวัดโคสิตารามนะครับ รายการต่อมานะครับ รูปถ่ายหลังตะกรุดยอดนิยมของปีหกเจ็ดนะครับ รุ่นศิษย์มีหลักนะ รูปยอดนิยมของปีหกเจ็ดนะครับ อ่าหลังตะกรุดนะครับอ่าหลังตะกรุดยอดนิยมครับ ผมเปิดให้บานละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับพี่ รูปถ่ายหลังตะกรุดนะห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยเลยนะครับ รายการต่อมารูปยันคู่ครับ รูปยันคู่ปีหกสี่รุ่นรวมใจศิษย์ครับ ประสบการณ์ เอ็ม สิบหก นะครับอ่าประสบการณ์ เอ็ม สิบหก ยอดนิยมครับ ยันคู่นะ อ่ายันคู่ปีหกสี่ครับ ยอดนิยมเลยนะครับ เปิดเบาๆแล้วกันนะพี่ เปิดให้บานละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ยันคู่นะ บานละสามร้อยห้าสิบผมมียอดสองบานนะครับ ต่อมาครึ่งองค์นะครับ ครึ่งองค์นะครับอ่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จุดตำหนิการดูนะครับ จุดแท้ดูง่ายเลยนะครับพี่สระโอจะต้องตรงกับขีดเส้นสังกตินะ สวยเลยนะครับ ใบหน้าแววตาของหลวงพ่อท่านคมชัดนะครับ อ่าเม็ดสีอยู่ในดวงตาชัดเจนนะ ปีหกสี่รุ่นรวมใจศิษย์ครับ ครึ่งองค์ยอดนิยมครับ หลังแผ่นยันหนุนดวงนะครับ เปิดให้บานละสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เปิดให้บานละสามร้อยบาทเท่านั้นครับ รายการต่อมาผมมีนะครับรูปหลวงพ่อโมวัดจันทนารามครับพี่รูปถ่ายหลวงพ่อโมวัดจันทนารามย้อนยุคปีหกสามนะครับรุ่นนี้หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะครับปลุกเสกนะเปิดให้บานละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับหลวงพ่อโมวัดจันทนารามสายเหนียวเมืองห้วยกดนะครับต่อมาผมมีนะครับเตารีดหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอนครับอ่าเป็นพระผงพิมพ์เตารีดแบบเหมือนหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอนนะเนื้อเข้มเลยครับอ่าปีสามเก้าทันหลวงพ่อมหาโพธิ์ท่านปลุกเสกครับติดจีวรชัดเจนเลยนะครับ อ่ารุ่นนี้ทันหลวงพ่อมหาโพธิ์ท่านปลุกเสกหลังยันเกาะเพชรครับหลวงพ่อมหาโพธิ์ท่านนะถือว่าเป็นศิษย์ครับสายเลือดปากคลองมะขามเท่าครับอ่าศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านี้เองนะครับสวยเลยนะหลังยันเกาะเพชรครับเนื้อเข้มแบบนี้นะครับอ่าองค์เปล่าต้องมีห้าร้อยแล้วครับองค์นี้แบ่งปันเบาๆแล้วกันนะพี่เปิดให้ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับพระผงพิมพ์เตารีดหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอนปีสามเก้านะครับรายการต่อมาผมมีเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากของมะขามเท่านะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับอ่าเหรียญหลวงปู่สุขนะครับย้อนยุคสองสี่หกหกนะพี่ย้อนยุคสองสี่หกหกเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมเงินนะพี่ทองแดงห่วงเชื่อมเงินบล็อกธรรมดานะพี่บล็อกธรรมดายอดนิยมครับ อ่าสร้าง สองแสน เหรียญแต่จำนวนการจัดสร้างไม่พอกับลูกศิษย์ท่านนะครับสวยเลยนะครับเหรียญหลวงปู่สุขรุ่นนี้นะครับ อ่าสวยเลยนะครับบล็อกไข่ปลามีขีดครับ อ่าบล็อกไข่ปลามีขีดนะสวยเลยนะครับรันเลขกำกับหนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ห้าสองนะสวยเลยนะครับ อ่าสวยเลยครับเหรียญหลวงปู่สุขรุ่นนี้นะครับผมมีสองเหรียญนะพี่ผมมีสองเหรียญนะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับพี่ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากของมะขามเท่านะพี่ๆหลายท่านถามหาเป็นจำนวนมากเลยนะเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่าสวยเลยนะรุ่นนี้ครับเนื้อทองแดงครับพี่ อ่าบล็อกธรรมดาเหมือนกันนะครับองค์นี้เลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหกเจ็ดนะครับอ่าสวยเลยนะครับผมเปิดให้เหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับพี่เปิดให้เหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากของมะขามเท่าย้อนยุคสองสี่หกหกครับสุดยอดพิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่นะครับต่อมาเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดรัตนชัยจีนนะครับอ่ารุ่นนี้ครับอ่าวัดรัตนชัยพิธีจตุรพิธพรชัยเสาห้านะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ ประสบการณ์มากมายครับรูปจากนี้หลังตาปั๊มวัดรัตนชัยสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บานครับเปิดให้นะครับบานละสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่บานนี้นะเปิดให้บานละสองร้อยบาทเท่านั้นครับรูปถ่ายวัดจีนนะครับอ่ารูปถ่ายวัดจีนนะยอดนิยมเลยนะครับ รายการต่อมาผมมีนะครับเศียรพ่อแก่นะครับไหว้ครูนะพ่อแก่บรมครูไหว้ครูปีห้าเจ็ดหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นหายากเลยนะครับเศียรพ่อแก่นะเป็นเศียรยุคต้นของหลวงพ่อวิชัยนะเศียรพ่อแก่ครับยุคต้นที่หลวงพ่อวิชัยจัดสร้างเลยนะปีห้าเจ็ดครับ รุ่นนี้นะครับสวยเลยนะเศียรพ่อแก่บรมครูนะผมเปิดให้เศียรละ สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยนะครับเศียรละสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับเลี่ยมกรอบสวยเลยนะครับ รายการต่อมาผมมีนะครับ สมเด็จนะครับพระนะครับนั่งตั่งนะขอไปครับพี่นั่งตั่งรับทรัพย์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะพี่นั่งตั่งรับทรัพย์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นผสมมวลสารสามองค์ครูบุรพาจารย์ครับมีเกศาหลวงพ่อวิชัยท่านด้วยนะออกวัดองค์ละสองร้อยนะครับผมเปิดให้สองร้อยหกสิบบาทเท่านั้นครับพี่นั่งตั่งรับทรัพย์นะครับ ต่อมานะผมมีนะครับเหรียญวัดหนองแขมนะครับรุ่นนี้นะครับทันหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ปลุกเสกครับเหรียญเม็ดเม็ดแตงนะพี่เม็ดแตงวัดหนองแขมนะอ่าเม็ดแตงหลวงพ่อกวยครับ อ่ารุ่นนี้ปลุกเสกในวาระปีหกสองหกสามปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองแขมครับหลังหนุมานเชิญธงครับเม็ดแตงมาพร้อมเชือกเดิมวัดผมเปิดให้เม็ดละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเท่านั้นนะพี่อ่ะเม็ดละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเท่านั้นครับเม็ดแตงหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดหนองแขมปิดทองฝังลูกนิมิตยอดนิยมนะครับรายการต่อมาผมมีพระปิดตานะครับ อ่าปิดตากนกข้างสร้างบารมีหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับพระปิดตานะองค์นี้เป็นเนื้อฟ้าเลยนะพี่เนื้อออกฟ้านะครับ อ่าสวยเลยนะครับ ปิดตานะผมก็จะมีเนื้อฟ้าและเนื้อขาวนะครับอ่าเนื้อขาวแบบนี้นะเป็นปิดตากนกข้างสร้างบารมีปีหกหกฉลองอายุวัฒนมงคลของพ่อท่านนะหกเมษายนนะครับผมเปิดให้นะครับองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นครับพระปิดตานะอ่าองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับรายการต่อมาผมมีนะครับ พระผงนะครับอ่าดวงเศรษฐีหนุนดวงหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะจะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดครับเนื้ออมชมพูแบบนี้นะครับ อ่าสวยเลยนะผมมีสอง สององค์นะเปิดให้องค์ละสองร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะพี่อ่ะองค์ละสองร้อยหกสิบบาทครับสวยเลยนะรุ่นนี้ครับอ่าเป็นพระผงดวงเศรษฐีหนุนดวงปลุกเสกไตรมาสปีหกสี่ครับ สวยเลยนะองค์ละสองร้อยหกสิบบาทเท่านั้นครับรายการต่อมาผมมีสมเด็จแหวกม่านนะครับหลังพระพรหมรุ่นมงคลชีวิตปีห้าสี่ออกตรงโดยวัดโคสิตารามนะครับอ่ารุ่นนี้จะเป็นยุคสมัยหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นเป็นผู้รวบรวมมวลสารและเป็นผู้จัดสร้างนะ สวยเลยนะครับเนื้อผงมวลสารนะครับนานาชนิดหลักร้อยกว่าชนิดนะครับอ่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่น่าบูชานะเพราะว่าหายากครับ อ่าหลังพระพรหมนะครับผมเปิดเบาๆแล้วกันนะพี่เปิดให้ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับหลังพระพรหมนะครับปีห้าสี่มงคลชีวิตหายากเลยครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นพระกันผีมารวิชัยหลวงพ่อวิชัยครับปลุกเสกนะครับสองวาระพิธีด้วยกันครับปลุกเสกวาระที่หนึ่งที่วัด นะครับอ่าวัดหัวเด่นและวัดเดิมบางนะพี่รุ่นนี้นะครับอ่าปลุกเสกพร้อมกับวัตถุมงคลรุ่นกตัญญูนะพระกันผีรุ่นนี้นะครับ สวยเลยนะครับ อ่าพระกันผีนะครับด้านหลังก็จะเป็นบล็อกเดียวกับพระกันผีหลวงพ่อกวยเลยนะ อ่าสวยเลยนะครับมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับผมเปิดให้นะครับองค์ละสองร้อยหกสิบบาทเท่านั้นครับพระกันผีหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นครับอ่าเวลาไปไหนครับก็พกพระกันผีไปองค์หนึ่งครับอ่าป้องกันคุณไสยมนต์ดำป้องกันภูตผีปีศาจนะครับอ่าก็ดีนักแลนะครับรายการต่อมาผมมีเหรียญอธิษฐานฤทธิ์วัดเดิมบางคงคารามครับรุ่นนี้ออกในนามวัดบรมธาตุวรวิหารนะ ราคาจองวัดสองร้อยบาทนะพี่ราคาจองวัดสองร้อยบาทครับผมแบ่งปันเบาๆเลยแล้วกันนะพี่เปิดให้องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ อ่าเป็นเหรียญนะครับอ่าหน้าโล่นะครับวัดเดิมบางคงคารามปีหกหกนะครับสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญเท่านั้นครับ รายการต่อมาผมมีนะครับ อ่ามีเป็น เหรียญเจริญพรหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นปีหกห้านะรุ่นนี้ครับวันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าจะคิดถึงครับรุ่นนี้นะสวยเลยครับ อ่าสวยเลยนะเหรียญรุ่นนี้ครับ อ่าเปิดให้ราคาจองวัดแล้วกันนะพี่เปิดให้องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เปิดให้องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นครับอ่าองค์นี้เป็นองค์ตัวอย่างครับพี่องค์นี้เป็นองค์ตัวอย่างครับอ่าถ้าพี่ปิดผมจะส่งเป็นองค์ที่เป็นซีนเดิมวัดให้ครับให้พี่ๆได้ไปลุ้นผิวกันเองนะองค์นี้เป็นองค์ตัวอย่างนะครับ รายการต่อมาผมมีเหรียญหัวแหวนอธิษฐานฤทธิ์ครับอ่าเหลืออยู่หนึ่งเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญหัวแหวนหลวงพ่อกวยนะอ่าแบ่งปันเบาๆเลยกันนะพี่เหรียญหัวแหวนหลวงพ่อกวยรุ่นอธิษฐานฤทธิ์ปีหกหนึ่งเปิดให้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับเหลือเหรียญเดียวแล้วครับต่อมาเป็นขุนแผนนะครับหลวงพ่อกวยครับอ่าขุนแผนหลวงพ่อกวยปีหกหกนะครับอ่ารุ่นศิษย์กตัญญูนะอ่าขุนแผนนะผมเหลือไม่มากครับเปิดให้องค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับต่อมาพระศิวลีนะครับ รุ่นศิษย์กตัญญูเหมือนกันครับอ่าพระศิวลีนะเป็นการย้อนยุคมวลสารเก่าปีสามเก้านะครับ อ่าพระศิวลีครับ เปิดให้องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะพี่อ่าราคาบูชาวัดก็องค์ละสองร้อยบาทแล้วนะครับอ่า พระศิวลีนะครับอ่าหลังจะเป็นหลังวัดโคสิตารามพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะรุ่นนี้ครับอ่าสวยเลยนะครับพระศิวลีทางด้านมหาโชคลาภนะครับอ่าโชคลาภค้าขายดีนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับอ่าต่อมาเป็นหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัฒน์หัวเด่นครับร้อนแรงเลยนะหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยครับ อ่าหุ่นพยนต์นะครับรุ่นนี้จะเป็นหุ่นพยนต์เสาห้านะสิบปีมีหนึ่งครั้งวาระเสาห้าถือว่าเป็นวันแรงเลยนะครับอ่าถ้าเป็นตนสีแบบนี้สร้างน้อยครับสร้างแค่สี่ร้อยหกสิบสองตนนะแต่ถ้าเป็นตนที่เป็นเป็นด้ายแดงแบบนี้นะครับอ่าด้ายแดงแบบนี้นะสร้างห้าร้อยสิบห้าตนนะครับพี่สวยเลยนะครับหุ่นพยนต์นะอ่าก็ใครได้ชุดแรกไปก็ยินดีด้วยนะครับพี่เพราะว่าตอนนี้หุ่นพยนต์ก็เริ่มหายากแล้วครับอ่าแล้วก็ราคาก็ขึ้นทุกวันนะพี่หุ่นพยนต์นะครับ อ่าผมเปิดให้ตนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัฒน์หัวเด่นสร้างน้อยหายากและหมุนเวียนน้อยนะครับ อ่าโอเคครับพี่ๆวันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลเกจิชื่อดังจังหวัดชัยนาทเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ